สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาแพ็คบักโม่พี่น้อง บักโม่อิสราเอลครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับ เป็นไงหัวหน้า ไกลไป
ไล่อยู่ เดี๋ยวมันเบิด
แล้วง่ายปะนี่ เบิดมื้อนี้บ่ บักโม่เอา แต่ลูกโตๆ มันเกือบ 10 โลไปเลยครับนี่ บ่ถึงหรอกครับ บ่ถึง 10 โลดอก อายุ 5-6 โลนะครับเนาะ หน่วยใหญ่ครับ แพ็คใส่กล่องครับ ลงกล่องนี่ เอาไปสองลูก สามลูกครับ แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ลูกนะครับ ลูกน้อยก็สิใส่สามครับ ลูกใหญ่ก็สิใส่สองแน่ สองแน่ สามแน่ครับ ตามขนาด น้อง โอ้ ตะวันครับ งานอยู่ในร่มครับวันนี้ ในร่มไม้ครับ ในอาคารครับนี่ครับ การทำงานเตรียมแพ็คครับ นี้เราจะแพ็คแตงโมกันครับ รถเราจะมาส่งเรื่อยๆครับ บักโม่ครับ ที่นี่ก็สิมีบักโม่ บักเมลอนครับ แพ็คนำกันครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นบักเมลอนครับ เมลอนก็แพ็คแบบนี้นะครับ หกหน่วย แปดหน่วยก็มีครับ น้อยๆนะครับ ใหญ่ๆก็ห้าหกครับ แบบเมลอน เมลอนก็ใส่กระซิบแบบนี้นะครับ มา เขาก็มาเลือกออกอีกครับ เลือกหน่วยไหนดีบ่ดีเนาะ แบบใส่กล่องครับ นี่แหละครับ งานมีหลายแนวครับ สวนกล้วยเนาะ เฮ็ดทุกทาง เฮ็ดทุกอย่างครับ แล้วแต่เพิ่นสิใส่นะครับเนาะ ครับ เอา วันนี้เฮาก็สิมาแพ็คบักโม่กันครับ รอเขาเจ้ากันครับ รอคน รอคน รอคนงานครับ นี่ออกมาก่อน ให้พี่น้องเบิ่งครับ บักโม่ ใหญ่ๆครับ เร็วแม่ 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 กล่องมาเลย จัดการเลย <laughs> เห็นแล้วมันตะปวดเอวเว้ย
ไปลักเขาโอ้ได้คนละหน่วยเลย ถ้าไปลักเนี่ย
เป็นตาเจ็บชิ่งเว้ย เห็นแล้วไหมครับ เมื่อเขาแพ็คใส่กล่องใส่พาเลท เรียบร้อยนะครับเขาก็ทำการแพ็คซีล นะครับตะไคร่กันลมนะครับ เอามาเรียงไว้ครับรอการขึ้นรถคอนเทนเนอร์นะครับ สิมีรถคอนเทนเนอร์มารับไปครับ ครับเขาก็มาเรียงไว้แบบนี้ครับ นี่แหละครับแพ็คแตงโมพี่น้อง นักเอาให้ครับนี่น้อยๆใหญ่ครับ หลังจากแพ็คบักโม่เสร็จครับ พระเจ้าให้มามัดข้อกล้วยต่อครับพี่น้องโอ้ งานมือนี้หลายหนาอีหลีครับ ไปเฮาก็ต้องไป ตามหน้าที่ครับ สั่งไปเฮาก็ต้องเฮ็ด เพราะเขาเป็นลูกจ้างเพิ่นครับ ไปครับบัดนี้สิพาไปมัดข้อบัดนี้ มัดข้อกล้วยนะครับบ่แม่นมัดข้อคน นี่ครับมัดข้อกล้วยสวมถุงกล้วยแล้ว โอ้กล้วยยังมาหลายเด้อพี่น้อง อันนี้คือสวมถุงไปแล้วครับ แน่นเบิดเลยครับนี่ พอกันในป่ากล้วยคือเก่าแหละพี่น้อง ไปอยู่กับซ่องบ่าวชัยภูมิอยู่ได้แต่ป่ากล้วยแหละครับไม่ได้ไปไสดอก วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้แหละครับ เพราะป่ากล้วยกับโล่งแพ็คนะครับเนาะ โดนๆเทียสิเลยเข้าเมืองครับ เข้าเมืองเฉพาะมือเงินออก โอ้สบายแท้ผู้นี้แหม่ <laughs> เร็วเร็วเร็วได้เวลาทำงานแล้ว <laughs> ผูกเปียนอนครับ เบิ่งผูกเปียในต้นกล้วย สุดยอดว่าจะว่า
ชิวๆนะครับ
ใช้มัดให้เพื่อนเบิ่งเนี่ย
โอ้ย ฟังแต่เสียงโหลดโอ้ย
นี่ครับ ตัดแต่งใบออกน้ำ เสียกครับ เสียกหยังเสียกฟางบ่
บ่แม่นเสียกฟางนี่บ่อยู่เด้ ลมมานี่หมุนริ้วเลยล่ะ
ครับมัด ตุ่มเอาใบมาน้ำครับ3-4ใบ
ยังต่ำสองใบ
ปืดดึงกันไปใส่สลิงเลยครับ แม่นบาทเท่ากับเอาไม้ค้ำไว้เอาเด้อ <laughs> บ่มีสลิงมัดคือเพื่อน นี่ครับ
ลงทุนสลิงไปนั่นแหละ
มัดไว้
งานยาก
กันล่มกันล่ม แล้วล่มมานี่มุนมีปุยได้บ่มัดไว้นี่ เป็นไงบ้างครับเถ้าแก่สวนยาง นี่เถ้าแก่สวนยางได้นะครับนี่ หนีจากบ้านมาสิคร้านตัดยางมาท่านสิคร้านกรีดยาง มามัดข้อกล้วยดีกว่าแล้ววะ เจ้าของสวนยาง 100 ไร่ โอ้ มาบ่ทันพอปีได้สวนยางอีกแล้ว 20 ไร่ แน่นอนอีเรา <laughs> ซื้อป้ายยางเพิ่นอีกแล้ว เรากำลังหาลูกเขยอยู่ตอนนี้ <laughs> เรากำลังหาลูกเขยอยู่เราว่า ลูกเขยมาซอยเราเนี่ยเราว่า
สาวสองคนไหม
สาวสองคนพุ่นเหรอ นี่ครับ คนที่นอนเปลเมื่อกี้ครับ วันนี้ ได้เวลาทำงานแล้ว
พักผ่อนเต็มที่ไอ้
มันเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
งานต่อไป มัดคอกล้วยต่อไป เอาเสียกเบิดตัวนี้ เอาเสียกไหม
ครับผม
อันนี้ก็บ่าวเชียงราย บ่าวเชียงไฮ้ ไม่ได้เลยตัวนี้ ตัดทิ้งเลย ไม่ได้แล้วเหรอ กล้วยว่างามครับ ตัดทิ้งเลย ร้อน แต่ละมื้อแต่ละวัน ไม่รู้ให้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวก็มัดคอ เดี๋ยวก็แบกกล้วย เดี๋ยวก็หมายสี สารพัด มันได้ไหมหรือปัด ไม่ได้ก็ทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งได้ กล้วยบ่ดีครับ ตัดทิ้ง ไม่ต้องเสียดายมัน นี่ครับ มุนอุ้ยปุ้ย มางามครับนี่ ตัดทิ้งอย่างเดียว บ่แม่นของเฮาครับ ตัดทิ้งเลย <laughs> ของนายจ้างครับ บ่แม่นของเฮา ตัดทิ้งอย่างเดียว มางามครับ เขาบ่เอาอยู่แล้ว ครับ โอ้ เบิ่งเครือกล้วยพี่น้อง ครับ มีแต่เครือใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอากินน้ำกันพี่น้อง เออ วันนี้ไหม คักเถอะวะ เดี๋ยวมาเยะเลย เบิ่งครับ กล้วยข้างหน้านะครับ บ่ทันมัด เบิ่งข้างหลังครับ ที่มัดมาแล้ว มีแต่ถุงกล้วยทั้งนั้นครับนี่ สีฟ้านี่ครับ ด้านหน้าบ่ทันมีครับ เห็นบ่ ครับ ฝั่งนี้บ่ทันมีครับ นี่ครับ เบิ่งห้อยตกต้นตกเต้นนี่ครับ เต็มเลยครับนี่ ไปครับ เฮ็ดงานต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนสิลากันไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ ช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้นำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวบ่าวชัยภูมิสิพาไปไสนั่น คอยติดตามไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย